ก็จริงๆตามที่ท่าน ผู้นำฝ่ายค้านนะครับ คือผมคิดว่ามันก็คงเป็นการยกระดับเพิ่มขึ้น ตัดไฟน้ำมันเน็ตเนี่ยมันเป็นแค่ก้าวแรก การที่เราจะต้องทลายโครงสร้าง ของอาชญากรข้ามชาติมีความสำคัญ ทีนี้หมองชิตูเนี่ยก็คือเป็นหัวใจสำคัญนะครับของอาชญากรข้ามชาติเหล่านี้เนื่องจากว่ามีทั้งไทยเทาพม่าเทานะครับไปรับสวยไปเกี่ยวข้องเยอะมาก ออกหมายจับจะนำไปสู่การจับได้ไหมอยู่ที่ความสามารถของ กลไกต่างๆ ตามที่ คุณณัฐพงศ์นะครับผู้นำฝ่ายค้านได้บอกว่ามันก็ต้องประสานงานพูดคุยกันกับ รัฐบาลต่างๆด้วยมันเรื่องเรื่องการปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยเราทำฝ่ายเดียวไม่ได้อยู่แล้ว อันนี้คือขั้นตอนการจับแต่อย่างน้อยที่สุดสิ่งที่เราหวังผลก็คือว่ามันจะเป็นการสกัด ไม่ให้ จะเรียกว่าอะไรอะฮะเครือข่ายสีเทาเหล่านี้มาเจอหน้ากันมารวมกลุ่มกันมารวมหัวกัน มาต่อติดกัน อย่างน้อยที่สุดมันคือการป้องปรามไม่ให้ไทยเทาทั้งหลายไปคุยกับหมอชิตตู ผมคิดว่ามันก็เป็นก้าวถัดไป แต่ถามว่าพอไหม ก็ต้องดำเนินการเดี๋ยวเราคงต้องดูว่ารายชื่อเนี่ยที่จะมีการออกหมายจับเนี่ยจะมีใครบ้างผมเห็นชื่อเพิ่มอีกสองคนคนหนึ่งติ่งวินถามว่า make sense ไหม make sense นะครับอีกคนหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวคงต้องไปเช็คกันในข้อมูลแล้วมันมีมากกว่านั้นหรือเปล่าในส่วนของเจ้าหน้าที่รัฐของฝั่งไทยเดี๋ยวคงต้องไปดูว่าจะมีใครบ้างนะครับในการดำเนินการ ถ้าจะแค่ย้ายอย่างเดียว ผมว่าอย่าให้มันกลายเป็นการย้ายในลักษณะที่ทำให้ข่าวเงียบ นะครับถ้ามันจะเป็นการย้ายเพื่อออกจากพื้นที่แล้วมีกระบวนการถัดไปอันนี้น่ารับฟัง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ผมก็ขออนุญาต ประสานเสียงกับทางท่านผู้นำฝ่ายค้านว่าจริงๆเรื่องนี้มาถูกทางแล้วนะครับก็ชื่นชมในการที่จะดำเนินการนะครับเพื่อปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ แต่ณวันนี้เราก็คงต้องเร่ง speed ให้มันเร็วขึ้นนะครับ
ฝั่งเมียนมาแล้วก็ฝั่งกัมพูชา
ยังยังมีอยู่นะครับวันนี้เราก็ได้รับข้อมูลเนาะ ก็ เบื้องต้นผมก็ได้แจ้งกับทางผู้บัญชาการภาคเก้านะครับไปแล้วว่ามันก็มีข่าวว่าจะมีการจัดส่งน้ำมันนะครับจากบริเวณพื้นที่ภาคใต้อย่างพื้นที่ที่สตูลเนี่ยนะครับ เพื่อส่งไปที่เมียวดีนะครับผมยังไม่แน่ใจว่าจะส่งไปทางไหนนะครับแต่ว่าให้ข้อมูลกับทางผู้บัญชาการภาคเก้าไปแล้วนะครับก็หวังว่าจะมีการดำเนินการอย่างเร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ แต่อีกสิ่งหนึ่งก็คือผมคิดว่าเรื่องท่าข้ามก็เป็นสิ่งที่เรายังไม่มีคำตอบอะไรจากท่านอนุทิน ว่าตกลงจะยังไงนะครับผมก็หวังว่าท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ จะดำเนินการสั่งการให้ท่านอนุทินเนี่ยนะครับมีมาตรการ ไม่ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มความเข้มข้นในด้านความปลอดภัยการตรวจเช็คการตรวจสอบสินค้าต่างๆที่จะใช้ผ่านท่าข้ามเนี่ย ซึ่งมันอาจจะเป็นสิ่งผิดกฎหมายมันอาจจะเป็นยาเสพติดมันอาจจะเป็นการสนับสนุนแก๊งคอลเซ็นเตอร์ต่างๆด้วยนะครับ ก็ระดับ head เลยของ บี จี เอฟ นะครับก็ถือว่า ถูกตัว นะครับถูกตัวแล้วผมคิดว่ามันก็เป็นใจกลางสำคัญของเรื่องนี้ นะครับก็จริงๆคงต้องช่วยกันทุกฝ่ายนะครับผมคิดว่าเรื่องนี้อย่าเพิ่งปล่อยให้เงียบนะครับต้องรวมพลังกันต่อไปและผมคิดว่าความสำเร็จด้านตะวันตก จะเป็นโมเดลสำคัญให้กับของประเทศไทยในฝั่งด้านตะวันออกเพราะด้านตะวันออกตัวเนี้ย ผมคิดว่าเรายังไม่ได้เห็นรูปธรรมมากนักเนาะนอกจากตัดอินเทอร์เน็ต แต่ว่าการที่เราจัดการกวาดล้างฝั่งตะวันตกได้มันจะเป็นการส่งสัญญาณ อย่างชัดเจนต่อบรรดาทุนสีเทาทั้งหลายว่าประเทศไทยวันนี้เราไม่ยอม นะครับ